เพื่อนๆครับคลิปนี้มีประโยชน์ความรู้ล้วนๆนะครับผมเพื่อนๆจะขายที่ไหนอย่างไรไม่ใช่ปัญหาจะมาขายผมหรือไม่ขายไม่เป็นไรคลิปที่ผมนำมาวันนี้เป็นราคาพระเครื่องที่ผมซื้อมาในวันนี้นะครับผมแล้วก็เพื่อนๆก็จะได้มีความรู้ในราคาได้ไม่เสียเปรียบใช้คำว่าไม่เสียเปรียบประเภทนี้เป็นพระที่ผมซื้อในทุกวันซื้อจากเพื่อนๆที่นำมาขายผมที่ออฟฟิศวันละ80คิว100คิวหรือเป็นพระที่ผมเนี่ยไปซื้อตามบ้านเพื่อนๆนะครับผมถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าผมซื้อพระแบบไหนก็แบบนี้แหละครับผมนะวิชาการอาจจะไม่ได้เน้นผมอาจจะไปแบบว่าเพื่อความรู้จริงๆนะครับเพื่อนๆไปองค์แรกก่อนเลยนะครับผมอย่างนี้ก็พระชุดกิ่งสายฟ้าหลวงปู่โต๊ะนะครับผมจะเป็นชุดอย่างนี้อย่างนี้ก็สตาร์ทซื้อ 50,000 นะครับผมแต่ก่อนขายได้ 80,000 แสนแต่ชั่วโมงนี้ก็ 50,000 60,000 อยู่ใน range นี้นะครับผม เพื่อนๆดูนะ จดจำภาพอย่างเดียวแล้วกันเนาะวิชาการยังไม่ต้องไปเน้นนะครับผม
Okay.
นะครับผม แล้วก็อย่างนี้ก็ราคาลงหน่อยนะครับผมเหรียญปี 15นะชินราชนะครับผมพิธี จักรพรรดิแบบนี้ก็แต่ก่อน 30,000 เดี๋ยวนี้ก็ชั่วโมงนี้ 20,000 ทะล่อทะแล่นะครับผมมีบล็อกนิยมด้วยนะครับผมเสาอากาศแต่ว่าเราเอาแค่ดูภาพให้คุ้นแล้วกันนะครับผมแบบนี้ก็ประเมินซื้อ 20,000 นะครับผมต้องสวยนะไม่สวยตัวนี้ถูกนะพระราคาลงนะชั่วโมงนี้แต่ลงก็ซื้อตามลงนะแต่อย่างน้อยเพื่อนๆก็ได้อัปเดตอย่างนี้ก็หลวงพ่อเต๋อย่างนี้ก็800 1,000นะครับผมอย่างนี้ก็800 1,000ที่ว่าซื้อเข้ามานะครับผมเพื่อนๆบางทีมีอยู่อย่างเงี้ยเราก็จะได้ไม่ผิดราคาได้ไม่หลงราคานะครับผมแล้วก็ได้รู้ราคาอย่างนี้เขาเรียกว่าดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนนะครับผมถ้าสวยเลยเนี่ยยังขายได้
Okay.
20,000 30,000 อยู่นะครับผมแต่พอหย่อนสวยเนี่ยคำว่าหย่อนสวยของแต่ละคนชาวบ้านกับเซียนเนี่ยบางทีไม่เข้าใจแล้วก็จะไปเข้าใจว่าเซียนเนี่ยกดราคานะครับผมสวยเนี่ยมันจะต้องดูฟอร์มนะครับผมเนี่ยตรงเกลียวเชือกเนี่ยจะต้องไม่หนีอย่างนี้ก็ถือว่า หย่อนสวยหน่อยอย่างนี้ถือว่าเดิมๆแต่ว่าหย่อนสวยอย่างนี้ก็ไม่ข้าม 20,000 นะครับผม 15,000 16,000 นะ อย่างนี้แต่องค์นี้นักเล่นอาจจะรู้ราคานะครับผม แบบนี้ก็เหรียญหลวงปู่ ปู่แผ่วนะครับผมแบบนี้ก็ 1,000 บาท 1,200 1,300 อย่างนี้ก็800 1,100นะครับผมเวลาซื้อขายกันราคาเนี่ยผมอาจจะไม่ได้บอกเวอร์ที่แพงที่สุดนะครับผมแล้วก็จะไม่บอกให้ถูกไปไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆไปเก็งนะแล้วก็ กลายเป็นเวลาไปซื้อก็ซื้อแพงไปหรือเวลาขายก็จะกลายเป็นโดนตอกตะปูไปดังนั้นเอาราคาที่ซื้อกันจริงขายกันจริงแล้วกันนะครับผมราคาในนักเล่นไม่เอาราคาไลฟ์สดไม่เอาราคาเข้าลังไม่เอาราคาที่ซื้อแบบว่าหลอกซื้อกันอะไรเอาราคาที่มันซื้อกันจริงขายกันจริงแล้วกันอย่างนี้ก็ 1,000 บาทบวกลบนะครับผม นะครับผม อันนี้ก็เหรียญสแตมปี 30 นะครับผมเหรียญสแตมองค์พ่อปี 30มีแบบมีหูไม่มีหูแบบนี้ก็หมื่นนิดๆนะครับผมรวมทองก็ 15,000นะครับผมแบบนี้ถ้าแดงเลยก็จะแพงกว่านะครับผมถ้าแดงเลยก็จะแพงกว่า นะบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าเอ๊ะราคา 20,000 หรือเปล่าบางคนคิดว่า 5,000 หรือเปล่าเอาว่าอย่างเงี้ยเป็น guideline ราคาอัปเดตนะปัจจุบันนะครับผมเพื่อนๆมีอะไรเนี่ยบางทีเก็บสะสมไว้หรือว่าได้กันมาอะไรเนี่ยก็จะได้รู้ราคาเป็น guideline ผมย้ำนะว่าคลิปผมเนี่ยทำมาเพื่อความรู้ไม่จำเป็นว่าเพื่อนๆฟังแล้วโอ้โหต้องมาขายผมแต่ถ้าเพื่อนๆขายไม่ได้ตามราคาที่ผมบอกเนี่ยก็มาขายผมได้เลยนะครับผมอย่างนี้ผมซื้อไม่หนีซื้อไม่มีหนีไม่มีถอยนะครับผมแบบนี้เพื่อนๆดูนะดูอย่างนี้กันบ้างนะครับผมอย่างนี้กันบ้าง เอาว่าเราไปกันเร็วๆนะมันจะได้มีความรู้ cover หลายองค์นะครับผมอย่างนี้ก็น้ำเต้าหลวงพ่อสดรุ่นแรกนะครับผมอย่างนี้เป็นสีนิยมแต่นิยมไม่นิยมตอนนี้ราคาลงก็พอๆกันพอๆกับไม่นิยมนะครับผมอย่างนี้ก็เหลือหมื่นกว่าบาทนะครับผมเหลือ 15,000 16,000อยู่ในเลนส์นั้นนะครับผม นี่ก็พุทธวด24พิมพ์กลางอย่างนี้ก็ 5,000 4-5,000 บวกลบ อย่างนี้สิงห์หลวงพ่อหอมนะครับผมสิงห์หลวงพ่อหอมอย่างนี้ก็ 2,000 3,000 มันจะมีสิงห์ที่นิยมแล้วก็มีขนาดไซส์ด้วยถึงจะแพงจะถูกนะครับผมจะต้องดูตรงนั้นด้วย นี่ก็เหรียญหลวงพ่อโบยนะครับผมเหรียญหลวงพ่อโบย อย่างนี้ก็ 1,500 2,000นะครับผม หลวงปู่ศรีอย่างนี้ก็หลักหมื่นนะครับผมหมื่นบวกนะครับผม 15,000 18,000อะไรประมาณนี้นะครับผม อย่างนี้ก็ปกมะขามหลวงปู่ทิมนะครับผมอย่างนี้ดูเนี่ยขอบตรงนี้ดูให้เป็นขาโต๊ะนะครับผมอย่างนี้ก็ สภาพนี้ก็หมื่นกว่าบาท 20,000นะครับผม อย่างนี้ก็เหรียญหลวงพ่อคล้ายนะครับผมอย่างนี้ก็ 3-4 พันนะครับผม ปู่ทวดนี่ก็ 30,000นะครับผมตามสภาพนะครับผมแล้วก็เหรียญท้าวเวสหลวงพ่อฤาษีลิงดำอย่างนี้ก็ 6,000 7,000 ชั่วโมงนี้นะชั่วโมงนี้นะเดี๋ยวจะว่าเอ๊ะวูดดี้ซื้อปลาร้ายังไม่ใช่นะราคาลงตามลงขึ้นซื้อตามขึ้นนะครับผมแบบนี้ก็ 7-8 พันนะครับผมเหรียญพ่อเงินสวยมากสวยน้อยมันก็อยู่ที่ราคานะครับผมราคาก็จะมีผลต่อราคานะครับผม